ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้อาร์ตมันพอกครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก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 
It's a Sony.
วันนี้ครับอย่างที่หนึ่งเลยไม่ได้เลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณทาง Sony Thailand นะครับสำหรับการอุปการะอุ้มชูเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดีนะครับ นั่นแปลว่าคุณกำลังจะได้ชมการรีวิว Sony ดับเบิลยู เอฟ พัน Mark ห้า
I've lost all control, forgotten how to handle myself. So I get back in the game, like I never ever sat the bench all those days. And I fall in love, and nothing's gonna change if I don't act my age.
หลังจากที่ห่างหายไปถึง สอง ปีนะครับ ตัว Mark สี่ เรียกว่ากินตลาดกันไปยาวนานซื้อขายกันอยู่เนืองๆ เรียกว่าคุณภาพมันดีอยู่ยั้งยืนยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Noise Cancelling เสียงหรือการคุยอะไรอย่างเงี้ย จริงเราเคยรีวิวตัว LinkBuds S ไปแล้วที่เราบอกว่า Feeling อ่ะมันต่างจาก Mark สี่ ต้องมีบางอย่างที่มันพาเราไปสู่ Mark ห้าแน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทดสอบครับว่าหูฟังตัวที่ ห้า ของ Sony นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมา Unbox ก็เขาก็จะใช้ไอ้กล่องกระดาษที่เป็นพลาสติกย่อยสลาย <laughs> นะครับ ที่ผลิตมาจากซากขยะพลาสติกเลยทำ something เคลมเรื่องประหยัดไปได้อย่างเดียวจากกล่องเริ่มเทิมนะครับ ก็กลายเป็นกล่องแค่นี้นะ เหมือนตัว Mark สี่ก็เป็นเหมือนกัน ตัวเท่านี้นะครับนะเปิดมาปั้ง เจอตัวเคสนะ เหมือนเล็กกว่าเดิมหน่อยเนาะเล็กกว่าเดิมกว่าเดิมหน่อยเดี๋ยวค่อยมาดู เราดูข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นคู่มือ Quick Start ง่ายๆ มีอะไร เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าใครดูเรารีวิว มือถือ Sony Xperia หนึ่ง Mark ห้า นะ ก็จะเห็นว่า สามร้อยหกสิบ Reality Audio ของมันทำงานได้ดีมากเลยเนาะ เหมือนแบบมันต้องเข้ากันระหว่างมือถือกับหูฟังของ Sony นะอันนี้สาย ยู เอส บี C A นะครับ แล้วก็อันนี้ หูฟัง เอ่อไซส์ เอส เอส ไซส์ S ไซส์ L นะครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็นเดี๋ยวนะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นจุกโฟมอยู่เนาะ เหมือนตัว Mark สี่ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะต้องซื้อซิลิโคนมานะครับ เพราะว่าโฟมเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน ใช้ได้สักพักหนึ่งมันก็จะ ไม่ขยายตัวแล้ว มันก็จะจมแล้ว นะ ข้างในก็มีเท่านี้ มีให้เลือกสามไซส์ แล้วก็มี M ตรงนี้แน่ๆหนึ่งไซส์ เป็นสี่ไซส์นะอ่า มาถึง พระเอกครับ พระเอกดึม แกะ ตอนนี้เขาก็มี pre-order แต่คนที่ pre-order น่าจะได้แล้วมั้งป่าน <laughs> กว่าคลิปเราจะออก มีสองสีนะครับ ก็คือมีสีดำกับสีขาวเขาเรียกว่าสีอะไร อ่ะ สภาพด้านนอกครับ มีความเป็นเหมือน LinkBuds S พอสมควรนะ แต่ดีกว่า แล้วก็ขนาดก็เล็กกว่าเดิมแน่ๆ เล็กกว่า Mark โฟร์ เนี่ย ถ้าเกิดใครกลับไปดูเรารีวิว Mark ไอ้รีวิว LinkBuds S อะ ที่เราบอกว่ามันมีความที่ Sony อ่ะเหมือนเป็นการทดลองที่จะมา Mark Mark ไฟว์ เนี่ย เนี่ย แล้วมันก็จริงๆนะ คือตั้งแต่วัสดุผิววัสดุอะไรเงี้ย เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือน LinkBuds S ที่ดีขึ้น เออ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Sony นะครับ อ่า แล้วก็วัสดุมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนหินสักๆ matte ๆนะครับ แต่ดีกว่า LinkBuds S LinkBuds S มันจะดูดูโล่งโจ้งหน่อยครับ เปิดขึ้นมานี่ ฟึบหน้าตาหูฟังแบบใหม่นะครับ เล็กลงเบาลงอย่างเห็นได้ชัด จับปุ๊บแล้วรู้สึกเลยว่าเบาลงเล็กลงนี่ให้ดู ฟึบอ่า เห็นไหม ก็ข้างๆจะเป็น glossy นะครับเป็น glossy glossy แล้วก็ตรงที่ touch ก็จะเป็นแบบ matte นะนี่คือตรงขั้วชาร์จนะครับ จุกเป็นจุกแบบโฟม ข้อดีของจุกแบบโฟมก็คือโอ้โหสงบนิ่งมากแต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะใช้ได้ไม่นานมันก็จะต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ให้แนะนำก็คือให้หารีบหาซิลิโคนที่ถูกใจเรานะครับเพราะว่าไอตัวจุกฟังซิลิโคนที่จะถูกใจเรามันก็ ต้องใช้เวลาในการหาครับก็เรียกว่าเสียตังค์แหละ Spinfit อะไรก็ว่าไปนะครับดีขึ้น เราเป็นคนที่ไม่ชอบ Mark สี่เลย เพราะว่าหนักและใหญ่ หนักอ่ะมันหนักแล้วมันก็เทอะทะ แต่ว่าพอถึงตัวนี้เรียกว่าเฟี้ยวมากนะ ส่วนตัวเราเราว่าแบบมันเจ๋งอ่ะ มันดูแบบเหมือนรถสปอร์ตนะ หน้าตาดีหน้าตาดีอันนี้ชอบ ชอบเลย Mark สี่นี่โคตรติดเลย เคสก็ด้านในก็เป็น matte เนอะ matte matte หมดเลย matte ทั้งนอกทั้งในนะครับ matte ทั้งนอกทั้งใน ดูชาร์จ ยู เอส บี ซี ข้างล่างก็จะเป็นข้างหน้า ไอ พี ข้างล่าง นี่ก็จะเป็น wireless charge ได้นะครับ แน่นอนระดับนี้แล้ว อ่ะ ทีนี้เรามามาลอง sync กันก่อนเลยครับว่าเป็นยังไง ปรึมขึ้นมาแล้วมาว่า connecting ตามเรียบร้อย skip Google Bluetooth ตาม Mark ห้ามาแล้วจ้า ตืบตืบตืบอ่า แต่ว่าอะไร แอล แดก ยังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วของ Sony ก็ไปโหลดกันมานะ นี่จะขึ้น Mark ห้ามาเลยนะครับ กดจึ้ง มาขึ้นมาแล้ว ก็จะให้ตั้งนู่นตั้งนี่นะครับ เราก็ <laughs> เอาไว้ที่หลัง เล่นสามร้อยหกสิบองศาอะไรอย่างนี้ได้เนาะ อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ information เราก็จะมาดูว่าทำอะไรได้บ้าง อันนี้ตัวนี้ข้อดีของมันนะ ก็คือมันต่อได้สองตัวพร้อมกัน คนอื่นก็จะแบบว่าธรรมดาไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย มันต่อสองอันแบบ เขาเรียกว่า fast switch <laughs> คือแบบมันไม่ใช่แค่แค่ต่อเฉยๆอะต่อสองจุดอะแต่แบบมันสามารถสวิชไปสวิชมาอย่างแบบรวดเร็วเลยอะป๊าบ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 อย่างนี้เลย สมมุติสำหรับคนใช้ Mac แบบใช้ iPhone กับ Mac หรืออะไรเงี้ยได้หมด มันก็จะแบบเร็วมากอ่ะอยากให้รู้ว่าเคสมีเท่าไหร่อ่ะนี่ห้าสิบเจ็ดนี่เหลือสี่สิบ สามเก้านี่มาแบบดุ้นๆเลยนะ ก็ถ้าใครเคยเล่นนะมันก็จะมีพวก Adaptive มี Ambience โอ้โหแบบเดินจุดล็อกตรงนี้แล้วอะไรเยอะแยะ ลูกเล่นของ Sony นะมากมาย อันนี้เราจะไม่พูดถึง Speak to Chat ก็คือพอพูดปุ๊บมันก็จะตัดเสียงเพลงให้เบาลง แล้วก็เพื่อจะคุยกับคนได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร สมมุติเราเดินเดินไปแล้วแบบเฮ้เออเป็นไงบ้างก็จะเบาปุ๊บทันที ซึ่งอันนี้ไม่ดีสำหรับคนที่ชอบร้องเพลงตามนะครับ <laughs> ก็จะร้องไม่ได้ นี่ก็ อี คิว ไม่มีอะไร ไฟล์ตึ๊ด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 เหมือนเดิม อ่าอันนี้ ดี ซี Extreme นะครับ เปิดสำหรับไฟล์ที่มันอาจจะคุณภาพต่ำเขาก็จะสามารถให้เป็นไฟล์มันเสียงดีขึ้นนะแอบนี่คือสิ่งที่เรา <laughs> เฝ้าหารอคอยมากว่าวันนี้ Sony จะแก้หรือไม่ นั่นก็คือ นี่การตั้งนะครับว่า ซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไรได้บ้างครับอ๋อนี่ไงนั่นดันดันดันมาแล้วโว้ยโหนี่ ใครคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก ฟังก์ชัน volume ครับ อ่ากด สี่ ทีแหมมาแล้วกด สี่ ทีโอ้โห นี่ครับนี่ โอ้โห ในที่สุด Sony Sony ก็ทำสักที โอ้ แม่งเอ้ย ทำซะตั้งแต่แรกไม่เห็นจะยากเลยอ่ะทีนี้เรามาเช็คว่ามันเป็น แอล แดก หรือยัง เอ เอ ซี อยู่นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เขาเขียนว่า เอ เอ ซี อยู่ เป็น เอ เอ ซี อยู่ เราก็ต้องปรับให้เป็น แอล แดก ตึ้งนี่นะครับ เราก็เข้ามาใน Bluetooth อีกทีหนึ่งนะครับ เข้ามาใน Bluetooth เราก็จะเห็นว่ามันจะเขียนว่า แอล แดก เห็นไหมจะเขียนว่า แอล แดก เนาะก็ติ๊กซะตาม ทีนี้ก็จะกลายเป็น แอล แดก แล้วนะครับ สามารถเช็คได้ว่าเครื่องมันได้ทำการปรับเป็น แอล แดก หรือยังอ่า เรียบร้อย นี่ แอล แดก Streaming เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ Streaming สามสิบสอง บิต อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test สิ่งที่สำคัญ เรียกว่าอย่างหนึ่งเลยนะ ของ Mark ห้า ที่เขาเคลมนะว่าเป็นตัว Noise Cancelling ที่ดีที่สุดนะฮะ เราต้องมาลองก่อน ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ ได้ยินเสียง Ambience นะ เหมือนเดิม เราจะวัดให้ดูว่าตอนนี้ Ambience อยู่ที่ประมาณเกือบหกสิบนะ ประมาณเกือบหกสิบ ถ้าเกิดโดยปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะประมาณลบสี่สิบอัพ ใช่ไหม พวกเนี้ยก็จะมาเหลือประมาณสักยี่สิบ เรียกว่าเบาพอสมควรเลยนะ อันนี้คือในกรณีที่เคลมแล้วตรงตามที่เคลม เอาละเรามาลองด้วยอันนี้โฟมไซส์ M เนาะ โฟมนี่ต้องบีบหน่อยนะ บีบ เพื่อความชัวร์เขาจะมีแอป Determine Optimal Earbud Tips นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คว่าหูฟังเราเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยถูกต้องหรือเปล่านะครับจึ๊บ Start เขาก็จะบอกว่า adjust the headphone wearing condition or exchange earbud เนี่ยเขาบอกว่าหูฟังไซส์นี้เราไม่เหมาะกับเราเปลี่ยนครับ จะบอกว่าอย่างหนึ่งคือใส่แล้วเจ็บ อาจจะเพราะว่ามันใหญ่ ตัดขี้หูก่อน เราเปลี่ยนเป็นนี่นะครับปึ๊บเราเปลี่ยนเป็นไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S แทน ใส่ง่ายเพราะมันเป็นโฟม โฟมจะใส่ง่าย อ่า ไซส์เล็กแล้ว ทีนี้เอาใหม่ครับ ข้างขวาโอเคแล้วอ่า แต่ซ้ายยังไม่โอเค หูซ้ายเราอาจจะมีปัญหาทุกทุกตัวเลย เราเป็นหูซ้ายเป็น M ไหม <laughs> หูซ้ายเป็น M แล้วนะ หูซ้ายรั่ว ยัดเข้าไป ได้เลย นะครับ ประมาณนี้ Test Noise Cancelling ครับ ก็จากเท่าที่ test นะครับ ก็เรียกว่าใช้ได้เลย ถ้าเทียบเทียบแล้วก็ เทียบแล้วก็ประมาณเหมือน Mark โฟร์ ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่แบบในเชิงที่แบบ wow factor นะเอ่อมีความรู้สึก ที่เหมือนกับการใช้ AirPods Pro สอง แต่ว่า ส่วนตัวเราก็ชอบ AirPods Pro สอง เพราะว่ามันมันเบาแล้วมันไม่เจ็บ อันนี้คือข้อเสียอันหนึ่งของ Sony ซึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นซิลิโคนแล้วก็ ดูว่ามันจะเป็นไง ใครที่ซื้อไปก็ลองเปลี่ยนซิลิโคนนะ เพราะจริงๆแล้วยังไงเราก็ต้องซื้อซิลิโคน แต่ด้วยรูปลักษณ์ของ Sony อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ตลอดก็คืออย่าใส่นาน <laughs> ใส่แล้วเจ็บ โดยรวมใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นหูฟัง top tier ในเรื่อง noise cancelling เพียงแต่ว่าคิดว่าคนไม่เคยมี Sony อ่ะควรซื้อ แต่คนที่มี Sony อยู่แล้ว Mark โฟร์ อยู่แล้วมีอะไรเงี้ย ก็ไม่ถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนมา เอาละถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาทดสอบเสียงกันเลย เอาเพลงแรกก่อนเลยครับ เพลงแรกเพลงแรก รีวิวที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ว้าวว้าวถือได้ว่า แตกต่างจาก Mark โฟร์ ไปเลย ส่วนตัวนี้ส่วนตัว คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบ Mark โฟร์ เพราะว่า Mark โฟร์ มีความแข็งกระด้าง <laughs> เออ คือไม่ใช่เสียงไม่ดีนะ แต่มันเสียง มันนึกถึงความเป็น robot ไปหน่อย ในขณะที่อันนี้นะ มันดูเป็นเป็นผู้เป็นคนที่เล่นดนตรีอ่ะ คือเสียงดีเหมือนกัน แต่ว่าไอ้นี่มันมี dynamic ที่ มีความเป็น rhythmic ต๊อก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  ต๊อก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 อย่างเงี้ยตึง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  นี้เสียงกลางเพราะมีเนื้อ เสียงต่ำมีเนื้อชัด เสียงย่านบนก็ยังมีเนื้อไม่บาง ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บตัวเร็ว <laughs> เรียกว่ามันแบบมันไม่ยืดเยื้อ เออ มันไม่ยืดยาก มันเอื้อเอื้อยเชื่อย เอื่อยเชื่อย เออ ทำให้เสียงมันกระชับ พอมันกระชับปุ๊บมันก็จะรู้สึก อืม มัน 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 มันจะเป็น groove อะ พอมันแบบกระชับดี ชอบ stage ไม่กว้าง stage ค่อนข้างจะออกไปในแนว กึ่งกึ่งจะแคบด้วยวะเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่อง stage กว้าง stage ยาว stage สั้น stage อะไรเงี้ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่แนวเพลงสไตล์การฟังด้วยใช่ไหม อย่างอันเนี้ยมันแน่นไง แล้วมันก็ มิติเสียงมันก็โหแยกชิ้นดนตรีชัดได้ตีกัน เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่อง stage กว้างไม่กว้าง เอาเพลงที่สองนะครับ เรามาฟังเพลงที่สองกัน รีวิวที่สองครับ ชอบตรงความ เป็น rhythmic ของมันมาก คือ มันเล่นดนตรีอ่ะ คือ groove ของมันสำคัญมากนะ คือคนที่ฟังดนตรีซีเรียสอ่ะ มันแบบ อย่างเนื้อกลองที่มันจะแบบ ghost note อธิบายเป็นศัพท์สิ เนี่ยมันเก็บหมดเลยอ่ะ มันแบบ dynamic อ่ะ มันแบบทำให้ ทำให้มันรู้สึกถึง dynamic หนักเบาปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ เสียงย่านสูงก็แข็งแรงแบบมันตีแบบ sharp ไรอะ แล้วมัน มันมีมวลอะ แล้วก็ ย่านต่ำย่านต่ำก็ ไม่ได้แข็งนะ มันไม่ได้แข็งกระด้างมัน มันมีนุ่มติดปลายนวมอ่ามีติดปลายนวมหน่อยแบบ หนักแต่ว่าเหมือนต่อยแต่ว่ามีนวม <laughs> เออให้ความรู้สึกแบบนั้นไม่ใช่แบบ นุ่มย้วยเป็นนุ่มแบบพันช์แบบมีนวมนะครับเรามาสู่เพลงที่สามกันเลย
Remind myself I am someone. My soul is.
รีวิวที่สามครับผม เออสำหรับขาชอบความหนักหน่วง ต้องไป อี คิว เอา <laughs> คือพี่เขามาแบบกลางมากกลางแบบเหมือนเหมือนเหมือนไอ AirPods Pro อ่ะก็มากลางมากแต่ว่า AirPods Pro จะเสียเปรียบตรงที่มันไม่ High Res ใช่ไหมเนื้อมันก็มีจำกัด แล้วก็ไอเนี่ย ก็ต้องเร่งคือเขามากลางเขาไม่ได้แบบ ปูมเขาจะมา เผื่อเผื่อ <laughs> เผื่อแล้วก็ ความ พุ่งอ่ะมันไม่พุ่งเออมันไม่พุ่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่อย่างที่บอกมันเป็น rhythmic มาคนที่มันจะเป็น groove เล่นดนตรีมันไม่ใช่แบบ ขา dance ที่แบบพุ่งทะยาน แล้ว stage มันอ่ะต้องบอกเลยว่า stage ตัวเนี้ย ค่อนข้างไปทางแคบนะ เรียกว่ากลางๆแต่แคบคนจะแบบมีคำว่าแคบคนรู้สึกว่ามันแคบเข้าใจปะแต่มันไม่ได้แคบมันแค่ไปทาง จากแคบโอ้งงเอาเป็นว่ากลางละกัน <laughs> ประมาณนั้นมันไม่ใช่หูฟังที่ฟังแล้วโอ้ เนี่ยมันเป็นหูฟังที่แบบกระชับเออประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเพลงแนวนี้ก็อาจจะต้องทำ อี คิว อีกเซตหนึ่ง สำหรับฟังนะถ้าคนที่ชอบแนวนี้ เออมันเหมาะกับเพลงกลางๆมากกว่าอาจจะแบบ พ็อป อะไรเงี้ยร็อก easy อะไรเงี้ย ได้ อ่ะทีนี้เราไป test การ คุยกันเลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test one two one two one two ฮัลโหล test จากหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอฟ Mark ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ one two จากหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอฟ Mark ห้า ครับเป็นยังไงบ้าง ได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลอ่ะเดี๋ยวมีเสียงรถผ่านสักหน่อย จึ๊บจึ๊บนิดหน่อยนิดหน่อย ใน ambience นะครับ ปกติ ฮัลโหล test ฮัลโหล test อ่ะหลังจากที่ทดสอบการคุยแล้วนะครับ Sony เป็นหูฟังที่มีการคุยดีมากตัวหนึ่ง ดีดีแบบเสถียรมากตัวหนึ่งเลย เท่าที่ลองมาในปีนี้นะ มีอยู่ตัวสองตัวที่รู้สึกได้เลยว่า เยี่ยมเยี่ยม Sony เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ใครที่ซื้อมาเพื่อคุยอ่ะดี คือมันเสถียรมากแล้วก็ค่อนข้างตัดเสียงรบกวนได้ดี ไม่วืบวืบวาบวาบ เนี่ยแล้วบางทีเสียงมันก็แบบ เนี่ยอันนี้ไม่มี อันนี้ดี แน่นแน่นอ่ะมาถึงสรุปครับ สำหรับการสรุปนะครับ วัสดุ วัสดุอ่าเดี๋ยวนะเขี่ยคิ้ว ที่หูตัวเวลาเคสนะครับ มีลักษณะคล้ายกับ LinkBuds S อ่ามีลักษณะคล้าย LinkBuds S นะครับ คือสักๆเหมือนหิน แต่ว่าทำเนียนกว่า ข้างในเป็น matte หมดเลยนะแต่ว่าทำสวยกว่า ไอ้นั่นมัน ไอ้ LinkBuds S มันจะ matte กว่านี้อีก แล้วมันก็จะดูเนื้อดูคุณภาพ ไม่ดีเท่าอันนี้ จะบอกว่าแย่ <laughs> แต่ว่าขนาดเนี่ยเล็กกว่า Mark โฟร์ พอสมควรเนาะพอสมควรไหมว่า Mark โฟร์ จะอ้วนกว่าประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> กะไม่ถูกเลย เออประมาณนั้นแต่เล็กกว่าแบบจับแล้วรู้เลยว่าเล็กกว่า ส่วนตัวหูฟังนะครับ นี่ตัว earbud นะครับ สวย อันนี้ ยอมรับเลยว่าสวย ส่วนตัวนะ เราเราว่า Mark โฟร์ มันมันเทอะทะเกินไป รอบๆก็คือจะเป็น gloss นะรอบๆเป็น gloss แล้วก็มี touch นะครับ ก็จะเป็น ด้านๆเพื่อให้เรารู้สึกความต่าง ว่าต้องแตะตรงนี้นะอะไรเงี้ย แต่ก็ ความสะดวกในการใช้นะ อย่างเช่น volume เงี้ย โอเค คุณมีแล้วก็จริงแต่ว่า ต้องแตะสี่ทีตัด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 เงี้ย มันก็จะ ยากบางทีมันเหมือนกดสูตรอะ กดสูตร ทันไหมเนี่ย <laughs> คือเด็กรุ่นนี้จะทันไหมเนี่ย กดสูตรกดไม่ติดอ่ะ เออ ในขณะที่ Apple เนี้ยมันรูดชึบลงชึบขึ้นเนี้ยมันสะดวกกว่าเยอะ ขนาดเนี่ย slim ลงเบาลง เสียง อันนี้เห็นได้ชัดเลย เสียงของ Mark ห้าเนี่ยเป็น หูฟังที่ เสียงน่าสนใจกว่าเดิม ต้องเรียกว่าน่าสนใจกว่าเดิม คือตัวเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็ง ค่อนข้างจะติดแข็ง มันดูเป็นหุ่นยนต์ไปหน่อยกระด้าง ซึ่งเราไม่ชอบตรงนั้น LinkBuds S ค่อยยังชั่ว รู้สึกได้เลยว่า Sony เปลี่ยนทาง พอมาถึงตัวนี้เรียกว่าดีเลยลงตัว ลงตัวมากสำหรับเรา อันเนี้ย Apple มันสู้ไม่ได้ตรงที่มันเป็น Hi-Res แต่ว่าเนี่ย character มันเรียกว่าไปทางเดียวกันได้ คือป๊อป คือมันจะ color หน่อยนึง แต่นอกนั้นก็คือชัดทุกอย่าง ต่ำย่านต่ำย่านกลาง ย่านสูง ย่านกลางเนี่ยเพราะเลย คือเราอะฟังถ้าฟังย่านกลางเพราะปุ๊บเนี่ยย่านอื่นอะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต่างนะ อย่างเช่นตัวเนี้ยน้ำหนักของ ก้อนล่างชัดเป็นเม็ด ย่านบนก็ไม่ได้แบบบางไม่บาง ถือว่าใช้ได้ option ก็เรียกว่า มาปกติแหละ มี wireless charge ให้ มีจุกเป็นโฟม ซึ่งอันเนี้ยเราติด มันเหมือนแบบพยายามจะขี้โกงอะ <laughs> คือแบบ เอ้ย กูมากูต้องแบบอัดเอาไว้ก่อนให้แบบรู้สึกว่า noise cancelling มันดีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดจะเทียบกับคนอื่นได้จริงๆมันต้องเทียบด้วยซิลิโคนเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าโฟมแล้วมันจะดีกว่าซิลิโคนเสมอไปเนาะ ซิลิโคนที่เจ๋งๆมันก็มี อยู่ที่เราจะลงทุนหรือเปล่า นะ ส่วนเรื่อง noise cancelling ซึ่งเป็นส่วนสำคัญถือว่า ใช้ได้ ดีเลยนะครับ อยู่ใน top tier แต่ว่าถ้าใครมี Mark สี่ ก็ใช่ว่าจะถึงขนาดจะต้องแบบ ว้าว ขาย Mark สี่ แล้วมาซื้อตัวนี้อะไรเงี้ย ไม่ขนาดนั้น ถ้ามี Mark สี่ ก็ใช้ Mark สี่ ไป ถ้า มีตังค์หนึ่ง <laughs> มีตังค์ สองคืออยากได้เสียงคุยที่ดีกว่า ฟังเพลง ถ้าเกิดสมมติคนธรรมดาคงฟังไม่ออกจริงๆถ้าเกิดคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องการฟังเพลงอ่ะ ก็ฟังไม่ออกหรอก แต่ถ้าคนที่ซีเรียสฟังเพลงจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวเนี้ยฟังแล้ว smooth กว่า ถ้าเกิด คุณไม่เคยมี Sony เลยอ่ะ ลอง ตัวนี้ถือว่าเป็น Sony ที่ทำได้ดี เรียกว่า ครบเครื่องที่สุด ถ้าจะให้คะแนนนะครับ ก็เอาไปเลย เก้าคะแนนครับ หนึ่งคะแนนเว้นไว้กับอะไร หนึ่งคะแนนเว้นไว้กับอยากให้มัน ทำได้ดีกว่านี้ในเชิง noise cancelling ในเมื่อแบบ คือเราว่ามันเป็นไปได้อะเออจริงๆเราว่ามันเป็นไปได้ ในเมื่อแบบ Apple ยังขยับตัวเองขึ้นมาระดับนั้นได้ ไอ้นี่ก็ต้องขยับมาได้ คือมันเหมือนกับว่าตัวเนี้ย มันไม่ใช่ใส่แล้วปุ๊บเลยอ่ะ อย่าง Apple อ่ะ มันใส่แล้วมันปุ๊บได้เลยใช่ป่ะ ไอ้เนี่ยมันขยับ ต้องขยับ ก็เป็นข้อเสียที่นิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ความรู้สึกที่ว่า ถ้าคุณมี Mark โฟร์ คุณก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยมี Sony เลยอ่ะก็ทางนี้เลยครับ ทางนี้เชิญมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทาง Sony Thailand ที่อุปการะเจ้า Mark ไฟว์ สาธุติดตามกันใหม่ได้นะครับทุกคนในหูฟังหน้า